คนเราที่เกิดมาเนี่ยมันมาจากวิบากกรรมมันมาจากใจ ที่ต้องเป็นอย่างนั้นที่ต้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนไม่เคยฝึกเมตตามา อยู่ดีๆเขาก็มาทำร้ายเรา อะไรเงี้ยเราไม่เบียดเบียนเขาเบียดเบียนเรา เฮ้ร่างกายเราดีเป็นพิกลพิการไปได้เงี้ย อะไรมันมันมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมที่มาจากใจทั้งหมด คนเราจึงไม่เหมือนกันนะเพราะทำบุญไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ย พอตอนเด็กๆไม่ทำบุญพอแก่แล้วทำบุญ ก็มาสบายเมื่อแก่ชาตินี้ บางคนได้ทำเสมอต้นเสมอปลายก็รู้สึกชีวิตก็ ไม่ค่อยลำบากอะไรชีวิตราบเรียบน้อยคนที่จะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เด็กจนแก่จะสบาย บางคนก็ทำตอนเด็กๆพอแก่แล้วก็ไม่เอาไปคบคนไม่ดีก็ไม่เข้าวัดเข้าวา พอสบายตอนเด็กๆพอแก่ตัวลำบากเหลือเกิน ชีวิตคนจึงไม่เหมือนกัน บางคนโง่บางคนฉลาดบางคนสวยบางคนไม่สวยบางคนรวยบางคนจน เนี่ยมาจากผลศีลทานภาวนาไม่เหมือนกัน บางคนในรวยแต่ไม่สวย บางคนสวยแต่จนนะ บางคนทั้งรวยทั้งสวยแต่ขี้โลก บางคนทั้งรวยทั้งบางคนเนี่ย มีทุกอย่าง ทั้งรวยทั้งสวยแต่ใจไม่ป่าไม่สบาย คนคนนี้ไม่ชาติก่อนไม่เคยฝึกสมาธิ ไม่ชอบความสงบชอบลื่นเริงชอบสนุกสนานชอบ เอะอะโวยวายมาชาตินี้ใจร้อนรุ่มกุ้มอยู่เรื่อย เพราะไม่เข้าหลักความสงบ นี่มันเป็นผลมาจากใจทั้งหมด ดังนั้นเราไม่ต้องไปโทษใครเรามองตัวเองนี่เรียกว่าผลกรรม ถ้าเราต้องการให้ดีเราก็สร้างกรรมดีของเราในปัจจุบันเสีย ต้องการไม่วุ่นวายก็ทำพยายามทำใจไม่ให้วุ่นวาย ชีวิตเราต้องการความสงบชีวิตนี้เราต้องการอิสระชีวิตนี้เราต้องการความสุขที่แท้จริง เราก็ต้องหาหลักธรรมเป็นที่พึ่ง อ๋อคนเราที่มีทุกข์เพราะเรื่องเรื่องมากเรื่องไปขวนขวายมากเรื่องไปยุ่งกับคนอื่น เรื่องไปคบสมาคมกับสิ่งอื่น เราต้องพยายามมัธยัสถ์สันโดษให้มาก แล้วปัญหาก็ไม่มี ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องกระทำของกรรมเรา กรรมมันก็จำแนก ให้เป็นไปต่างๆ
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ